นมาคุย ตื่นมาคุย
ต่อไปนี้จะเรียกอาตุ๋ยว่าม้าแกลบไม่ได้แล้วนะอาตุ๋ยเขาไม่ใช่ม้าแกลบแล้ว
มาแกลบ แล้วก่อน
ไม่
เขา
ฟัน
หัน
สวยแล้วนี่มันไม่หันแล้ว
สวยจริง
ต้องเรียกว่าอาตุ๋ยอะไร
อาตุ๋ยมาไกล สวัสดีไหม
สวัสดีค่ะ
คุณผู้ชมสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับอาตุ๋ยครับอาตุ๋ยมาไกลมากเพราะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
หน้าเปลี่ยนจริง
แต่ก่อน ฟันอานี่คือหนักมากนะอย่างนี้นะ
จริง โอ้โห
โอ้ แจ็คแจ็คแหมของเราก็ไม่ใช่น้อย ฟันอาเมื่อก่อนอย่าไปพูดว่าม้าแกลบเลย บางทีเรียกเบาๆได้ว่าเป็นเล็บโป้งนิ้วเท้า
นิ้วเท้า
อันขนาดเท่าเล็บนิ้วโป้งเท้า
ฟันหรือกระดูกอะไรอย่างนี้ก็ได้
ใช่ แล้วแต่ก่อนเนี่ยพี่ตุ๋ยเวลาหลับกลางคืนน่ะจะฟันจะออกมานอกปาก
ฟัน ใช่แล้วก็บางทีออกนอกห้องนอนด้วย โอ้ย
อุ้ยอันนี้
คือแบบสาหัสมากอ่ะสาหัสอ่ะ
ซ้อมเหรอ รหัสซ้อมมาเปล่า
อันนี้นี่นี่นี่ดูรูปดูรูป
เออ ก็ดูสิฟันใหญ่เบอร์ใหญ่เบอร์โตมาก
ดูดิ ไม่แล้วไปทำอีท่าไหนยังไงทำไมฟันมันถึงได้สวยเรียงขนาดนี้พี่ตุ๋ย
เออจะบอกว่านี่ไง
ดูดูดูหน้าดิ
เขาเรียกว่าจัดฟันแบบแบบ Invisalign
ดูรูปทางขวาดิปากแทบปากแทบจะคลุมฟันไม่ได้อะดูดิ
ดูได้
คือเราไม่รู้ว่าเราต้องใช้พื้นที่หนังปากเยอะขนาดไหนถึงจะคลุมฟันของเราได้ คือแต่ตอนนี้เนี่ยใครที่แบบว่ากำลังเป็นกำลังกังวลอยู่เนี่ยก็สามารถที่จะแก้ไขได้แล้วอะไรอย่าง
อ่าฮะ
ค่ะ
เงี้ยเหมือนตอนเด็กๆเราก็จะเศร้านะว่าแบบฟันเราใหญ่ แต่ว่าถามว่า
จ้ะ
อ่าฮะ
มันเป็นปมไหมเพื่อนล้อเพื่อนอะไรเงี้ยสนุกนะแต่พอมาเห็นฟันตัวเองแล้วแบบเฮ้ยนี่มันคือของสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นหรือว่ามันเป็นอะไรขึ้นมาประติมากรรมเพราะมันใหญ่จริง
อ๋อ
อือหือ
คือพี่ตุ๋ยมีครบสามสิบสองซี่หรือมีสี่สิบห้าซี่
มีถ้าคุณ มันแค่มีสิบเจ็ดซี่ก็จะไม่พอที่ปากในปาก
ใจร้าย
เพราะ
แล้ว
ซี่มันใหญ่ไง
ฟันเราใหญ่มาก
ฟันเราแต่ละซี่ใหญ่โตเหลือเกิน
ใช่เดี๋ยวนะอาตุ้ยถามหน่อยแล้วแล้วก่อนที่เราจะจัดฟันเราต้องถอนฟันป่ะคะ
อืม
เออ
คือของอาเนี่ยคือตอนแรกเนี่ยเอาเล่าของอานะ
ครับ
ที่อาทำตอนเด็กๆก็คือไปหาคุณหมอกี่ที่กี่ที่บอกว่าโอ้โหอย่างเงี้ยหนูจัดฟันเนี่ยมันไม่เข้าไปเยอะหรอกมันจะเข้านิดเดียวไม่ต้องจัด
เออ
อืม
ยังจะดีสักกว่า
อือหือ
อ่า
เออแล้วก็ถ้าจะให้หายเนี่ยก็ต้องผ่าขากรรไกรเลยนะ
โห
เออซึ่งอารู้ว่าคุณผู้ชมตื่นมาคุยหลายๆคนเนี่ยก็ประสบปัญหาเหมือนกับอาว่าเฮ้ยมันต้องผ่าเลยเหรอวะแบบไม่ได้มีปัญหาอะไรเยอะแต่ว่ามันเหมือนเป็นเคสยาก
ฮะ เออ
อืม
แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยพอเราจัด Invisalign ของของที่ทองหล่อ Dental Hospital นะ
อืมอืม จ้ะ
คืออาเนี่ยถอนแค่ฟันคุด
ค่ะ
อ่า
ออกไปเท่านั้นเอง
บนล่างเหรอ
บนล่างสี่ซี่แล้วก็ผ่าที่มันนอนอยู่อ่ะออกไปแล้วก็จัดก็ถึงได้สภาพแบบนี้ออกมา
อือหือ
อ๋
อ่า
แต
อ่
ในเบื้องต้นคุณหมอก็บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยขากรรไกรข้างบนของอาเนี่ยมันไปมันไปข้างนอกเงยออกมาข้างนอกเยอะและข้างล่างอ่ะมันเข้ามาข้างในเยอะ
เออ
ที่จริงคือต้องผ่านะ
อืม
เออจริงๆแล้วอ่ะ
เออจริงๆแล้วคือต้องผ่าแต่พอจัดไปไปไปปีกว่าๆเนี่ยได้แบบนี้ออกมาคุณหมอว่าอุ๊ยถ้าอย่างนั้นไม่จำเป็นต้องผ่าให้มันเจ็บตัวเดี๋ยวคุณหมอจะจัดเข้าไปอีกให้มันเป็นปกติได้
ครับอา
งั้นแสดงว่าการจัดแบบนี้เขาเรียกว่าอะไรนะเป็น Invisalign คือมันมัน
Invisalign
Invisalign
สามารถเปลี่ยนโครงสร้างหน้าเราได้ด้วยเหมือนกัน
เปลี่ยนโครงสร้างหน้าเปลี่ยนรูปหน้า
อ๋อ
คือเรื่องของเรื่องคืออาเนี่ยครูคุณหมออาคนนี้เก่งมากคุณหมอเรืองยศทำมาเป็นพันๆเคสแล้วนะคะอาจารย์สำหรับอาจารย์ท่านนี้คืออาก็ต้องตรวจหาก่อนว่าเฮ้ยเวลาคนเข้าไปจัดฟันคืออาหาข้อมูล
อืม
อือหือ
เยอะเพราะอาอยู่กับหนังปากอาไม่ได้แล้ว คือแต่
ไม่สามารถจะหากินได้แล้วเออ
ไม่ใช่ไม่ไม่หากินหาได้ แต่ฟันฟันยื่นแต่ว่า
เออ
อยากสวยบ้าง
คือ มันก็อยากจะสวยบ้างมีใครช่วยเราได้ไหมเพราะทุกที่เขาบอกว่าต้องผ่าต้องผ่า
อืม
ครับ
แล้วเราก็เห็นบางที่เนี่ยคนไปทำฟันเนี่ยไปจัดฟันมาเคยเห็นไหมที่พอเขาจัดมาแล้วแบบปากเขางุ้มอย่างเงี้ย
อ๋อมีงุ้มจูบเข้าไป
โอ้โหมีงง
จูบเข้าไปจูบปากตัวเองเข้าไปเหมือนแบบเฮ้ยอย่างนี้ฉันก็ไม่กล้าจัดเราก็ลังเลไป
อืม อ่า
รูปหน้าก็จะเปลี่ยนด้วยนะถ้าอย่างนั้นน่ะ
ลังเลมา
เออ
ใช่เปลี่ยนไปทั้งดีและไม่ดีฉะนั้นอ่ะเราอ่ะก็ต้องหาข้อมูลเยอะๆว่า
เออ อืม
คุณหมอที่ไหนมีประสบการณ์มากหรือว่ามีคนที่จัดแล้วได้ผลดีมากๆอย่างเงี้ย
อ่า
อือหือ
ถึงค่อยไปหาที่นั่น
อืม
อืม
เออ
อาอาอาจัดที่ไหนครับ
ทองหล่อ Dental Hospital
ใครแนะนำอ่า
คืออาเนี่ยได้รับคำแนะนำด้วยจากว่าที่นี่กับอาก็ไปดูที่คลินิกด้วย
อ่า
แล้วพอไปดูเนี่ยเห็นดาราเยอะมากเอ่อ
ใครบ้างอ่ะ
ที่อาตามเขาเลยนะ
อืม
คุณอ้ำพัชราภาเออซื้อบ้านฉันยังซื้อบ้านตามอ้ำเลยค่ะ
อ่าเห็นเขาจัดที่นี่
เอ
จริงเหรอ
เออ
โอ้ย
บ้าน
อ
เออเห็นอ้ำไปจัดที่นี่ก่อน
หลังแรก เห็นอ้ำจัดที่นี่แบบเฮ้ยอยากจะจัดบ้างเพราะว่าคืออ้ำเนี่ยเขาเป็นคนเลือกอะไรต่างๆที่ดี
ครับ
มีริต้ายังจัดที่นั่นเลยออมสุชามิ้นท์ชาลิดาเมพิชนาธน้องพีคดิวอลิสลาบีน้ำทิพย์แอนอลิชาจอยชาคิดวุ้นเส้นวูดดี้แล้วก็แจ็ค
และ
ใช่ครับ
อาชะงักไหมพอรู้ว่ามีแจ็คด้วยอาชะงักนิดๆไหม
ไม่ชะงักรู้สึกว่าอาจจะจัดก่อนแจ็คหรือยังไม่รู้เหมือนกันอ่ะตอนนั้นตอนนั้นยังไม่มีแจ็ค
อ๋อ อ๋อแจ็คก็ที่นี่
ที่นี่พี่วูดดี้เขาหาพาไป
ไม่แต่ว่าแจ็คแต่ฟันแจ็คที่มันเกยกันอะมันน้อยลงแล้วนะ
อืม
ใช่
เพราะซี่หน้า
ใช่ เพราะที่นี่เขาดีไงเพราะว่าอย่างสมมุติเนี่ยก็คือว่าเวลาเราจัดเนี่ยมันจะบีบ อ่ะ
ไม่ไม่ต้องเปิดขนาดไม่ต้องถอด
โอ๊ยอือ
ไม่ต้อง
แจ็คแจ็ค
ไม่ต้องถอดเหรออ๋อ
ถอด ไม่ต้อง
เออเนี่ย
จะอ้วกอ่ะ
ถอด
พี่พี่ชาคิดก็จัดที่นี่
ที่ที่พี่ชาคริตที่นี่แล้วแล้วการจัดฟันแบบนี้นะพอมันเรียงสวยแล้วมันจะเปลี่ยนบุคลิกภาพเราเลยนะโอ้
ถูก เปลี่ยนเหมือนกันคือพอฟันเราเวลาเรายิ้มใช่ไหมด้วยความจริงใจให้กับคนอื่นแล้วเคยเห็นไหมที่ว่าบางคนเนี่ยพอเขาไม่ยิ้มอ่ะหน้าตาเขาดีมากแต่พอเขายิ้มเนี่ยฟันเขาแบบ
เออ
เลี้ยวไปเลี้ยวมาเรารู้สึกเหมือนแบบเฮ้ยมีความกังวลนิดๆเหมือนเหมือนปลาฉลามหรือว่าเหมือนอะไรอย่างเงี้ย
สงสารเขา แฮมสเตอร์
อืม
ไม่ไม่ไม่
<laughs> คนคนนั้นหนู
คือ มันจะทำให้แบบรอยยิ้มของเราอ่ะเหมือนแบบทั้งทั้งที่เราเป็นคนจริงใจอะนะแต่มันดูเหมือนมีอะไรนิดนึงอ่ะ
อ๋
เพราะว่าฟันมันไม่ได้เรียง
เออ เพราะว่าฟันไม่ได้
อ
สวยเนาะ
เรียงเพราะฉะนั้นเนี่ย
ใช่
คนถึงได้ให้ความสำคัญกับเรื่องของการจัดฟันมากขึ้นทุกวันนี้แต่ก็ต้องเลือกดีๆด้วยเหมือนกันเพราะ
มันอ๋ออะไรนะ
อะไรอะไรพี่พี่สี หลายคนอะไปจัดแล้ว เสียใจไปกว่าเดิมหรือว่าได้ผลไม่พึงพอใจเขาก็มาแก้ที่นี่กันเยอะ
เออ
แล้วแล้ว
พี่ตุ๋ยแล้วมันมัน
อืม
หมอ
ต่างต่างจากเหล็กยังไงอะอยากรู้อยากรู้มีความรู้
อืม
ต่างจากแบบเหล็กยังไงก็คือ
เออ
แบบแบบเหล็กเนี่ยมันก็อยู่ติดกับเราตลอดเวลา
ครับอา
อืม
จะกินจะอะไรต่างๆนะมันอยู่ที่เราตลอดเวลาแต่เนี้ยเวลาเราทำงานเนี่ยเราเล่นละครหรือว่า
<laughs> อืม
มันก็ไม่เห็นเส้นเลือด
อ๋อใสๆไป
อ่
ใช
มันก็ใ
าใสๆไม่
่ ใช
สๆอันนี้
เห็นเวลาถ่าย
่
อาก็ยังใส่อยู่เนี่ยตอน
ละคร
แสดงว่าไม่เคยจัดแบบเหล็กใช่ไหมสมัยเด็ก
นี้อาก็ใส่อยู่
ใช่ไม่เคยพี่ย่า
เคยไหม
อืม
จัดแบบเหล็กใช่ไหม
จัดมันก็จะเจ็บมันจะก็ข
เอู
ดแล้วก็ทำความสะอาด
อขูด
แบบเหล็กอะเหม็นด้วยปากเหม็นด้วยแต่เนี่ยมันทำความสะอาดได้
ลำบาก ไม่เหม็นเราต้องทำความสะอาดดี
ไม่ใช่แบบเหล็กแบบแบบแบบ
ๆอย่างเงี้ยแจ๊กอย่างเงี้ยแหละเหม็นเพราะไม่ค่อยแปรงฟัน
แต่แจ็คกระดัดแบบเนี้ยแจ็คเหม็นน่ะ
ไม่ไม่ไม่
เออ
อันนี้เขาไม่แปรงฟัน
หนูไม่ได้ถ่ายหนูไม่ได้ขี้
ต่อให้เขาไม่
หนูเหม็นใน
เออต่อให้เขาไม่ไม่จัดฟันก็เขาเหม็นอยู่แล้วอืม
เขาก็เหม็นอยู่แล้วใช่ไม่ได้เกี่ยวกับที่จัดฟัน
แล้วแบบนี้มันมีไหมแบบฟันแบบไหนที่จะจัด
ถูก
Invisalign ได้แล้วก็แบบไหนที่จัดไม่ได้อย่าง
เออ
อ่ะ
เงี้ยค่ะ
คือ ถ้าคุณมีฟันแท้อยู่ในปากนั่นแหละคุณจัด Invisalign ได้ไม่ว่าฟันคุณจะเกฟันคุณจะซ้อนเงิบเกยแล้วว่าบนล่างทุกระดับแนวดิ่งแนวตั้งนี่ของอาดูดิ
อืม
ได้หมด
ของอาดูเล็บเท้าหมาเห็นยัง
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เออ
เล็บเท้านิ้วโป้ง
เล็บเท้าหมา
ดูสิมันเป็น
อ่าน้อยใจไหมว่าฟันเราเหมือนเล็บเท้าหมา
ไม่น้อยใจเพราะว่าหมาน่าจะน้อยใจมากกว่าที่แม่
เขาพูดเอง เฮ้ย
ตบปากให้เลยนะ
โอ้ย
อ้าวไม่น้อยใจอาอารมณ์ดี
ฮะ
เออแต่ตอนนี้นี่คือเรียงสวยแล้วเนอะพี่ตุ๋ย
เรียงสวยแล้วมันเรียงทั้งแนวเข้าข้างในออกข้างนอกแนวบนล่างเนี่ยมันก็จำเป็นที่จะต้องเรียงแล้วอันเนี้ย
คู่หนึ่งนี่กี่อาทิตย์คู่หนึ่งใส่กี่อาทิตย์
คู่หนึ่งใส่สองอาทิตย์
สองอาทิตย์
อาจัดกี่ชุดครับอา
เออ
เออ
จัดกี่ชุด
อาจัดสี่สิบสี่ชุด
จากกี่คู่ ตอนนี้มาถึงเท่าไหร่แล้วคะ
สี่สี่เหรอ
เออจัดเสร็จไปแล้ว
อ๋อเสร็จแล้ว
เสร็จไปแล้วแล้วปรากฏว่าการจัดน่ะได้ผลดี
จ้ะ
คุณคุณคุณหมอก็เลยบอกว่าไม่ต้องผ่าตัด
อ่
กลายเป็น
อุ้ยดีจัง
า
ว่าจากเคสอย่างนี้ต้องผ่าเท่านั้นนะคะตั้งแต่เด็ก
เลยอ่ะ
เออ
ถามมาหมื่นกว่าหมอแล้ว
เลิศ
หมื่นกว่าหมอคุณหมอเนี่ย
<laughs> ต้องผ่าตลอดเลยเวลาผ่าต้องมัดปากอยู่เดือนหนึ่งด้วยนะเออก็เลยคิดว่า
ไม่เอาเนอะ
ไม่ไม่เอาคุณหมอว่าเนี่ยมันมันได้ผลดีขนาดนี้ก็คือจัดต่ออีกสักนิดนึง
อ่า
แล้วโอเคเลย
คือถ้าพี่ตุ๋ยจะ
อ่าฮะ
อืม
ผ่าอีกครั้งหน่อยพี่ตุ๋ยจะผ่าเอาคล้องวงตรงนี้ออกตรงนี้ที่
คุณคุณ
ไม่ผ่า อันนี้ไม่
เกี่ยวอ่ะจัดฟัน
อันนี้คืออะไร
อันนี้ไม่เป็นของวง
แล้วโหนก
ไม่ใช่ของวง
อันนี้เป็นของวัดที่อันใหญ่อันเดียวของโอ้ย
คุณอา
ไม่แต่ต้องบอกว่าสวยขึ้น
คิดถึงนานๆเจอ
จะบอกแม่
เยอะนะ
นะอะไรนะ
สวยขึ้นเยอะมาก
เขาสวย
ไม่เมื่อกี้แอบถามไปทำจมูกหรือเปล่า
เพราะรูปหน้ามันเปลี่ยน
เออ
ไปแอบทำอะไรมาหรือเปล่า
แอบถามเขาหลายเรื่องว่าเขาสวยขึ้น
ใช่ไปทำตาทำอะไร
สวยขึ้นจริง
คุณผู้บริหาร
มาเพิ่มหรือเปล่าคุณ
อยากจะอยากจะทำตามาก
ไม่แต่จะบอกว่าถ้าเกิดว่าเราจัดฟันกับหมอดีๆอ่ะหน้า
จ้ะ
อืม
เปลี่ยนจริงนะหน้ามัน
ใช่ไหม
จริง
สวยขึ้นจริง
พี่ตุ๋ยแล้วราคาล่ะราคา
อืม ราคาเนี่ยเหมือนกับว่าคุณภาพ กับราคามันต้องไปด้วยกันนะแต่ที่เนี่ยเขามีแบบแบ่งจ่ายให้กับเราด้วยเวลาที่เราใช้
ฮะ
ผ่อน
บัตรเครดิต
ผ่อนได้
ผ่อน อยู่ที่บัตรเครดิตของเรา
ครับ
ในแต่ละเดือนมันก็เบาบางลงไปหน่อยอาเนี่ยเรื่องราคาสำหรับราคาแค่นี้อารู้สึกว่ามันเปลี่ยนชีวิต
อ๋อ
ใช่
มันเปลี่ยนหลายๆอย่าง
จริง
มาแล้ว
ของเราเรื่องของสุขภาพด้วยความมั่นใจในตัวเองของเราทยอยจ่ายผ่านบัตรเครดิตของเราเนี่ยมันก็
ครับ
เออ
อาว่าคุ้มราคาและอีกอย่างคือตอนนี้อาพาหลานอาไปจัดพี่อาน้องอาคือคือไม่ไม่ต้องไปไหนละมาที่นี่หมดเพราะว่าอย่างที่บอกแล้วว่าพอไปจัดที่อื่นแล้วไม่พอใจเขามาแก้กันที่นี่เยอะม
อืม ไปกันให้หมด โอ้
อืมจริงครับผม
ากอย่างเงี้ย
บอกเบอร์สิพี่แจ๊คบอกเบอร์
นี่ย้ำเบอร์ดีกว่านะครับผมเบอร์โทรศัพท์นะครับศูนย์แปดแปดนะครับสามสองแปดศูนย์ศูนย์สี่สี่นะครับหรือโทรไปที่นะครับผมศูนย์สอง สามแปดสอง ศูนย์ศูนย์สี่สี่นะครับผมนี่
นี่เขาเปลี่ยนรูปหน้าจริงๆแล้วดูหน้าเขาสิ
จริงคุณเปลี่ยนจริง
พอถ่ายรูปออกมาสวยเลยอ่ะ
ดูเนื้อปากเนื้อฟันมันเงิมเงือบลา
เออ
ก็
ก่อนแก้วหน้าม้าเลย
คุณหมอเขาออกแบบฟันให้ผมว่าเขาบอกว่าถ้าแจ็คฟันเข้าที่นะฟันซ้อนเงี้ยเขาบอกจะหล่อมาก
จริง
โอ้ยคุณหมอบอกนะ
เชื่อไหมว่าคุณหมอบอกฉันว่าอาคุณอา คุณอาถ้าเกิดว่าคุณหมอดูทีวีอยู่ที่บ้านบอกว่าถ้าผู้หญิงคนนี้ถ้าฟันเขาสวยอ่ะ หน้าเขาจะดีเขาจะสวย ตอนที่อาเจอคุณหมอวันแรกคุณหมอพูดอย่างนี้เอาว่าโอ้ยบางทีคุณหมอก็เพ้อเบาๆเนาะกูเนี่ยนะ
เออ
เมาหมอใช่ไหมเมาหมอในใจ
จะสวย เมาในใจแต่ไม่กล้าพูดคุณหมอเป็นผู้ใหญ่แล้วไง
แล้วคนใกล้ตัวอาว่าไงครูอ้อยว่าไงครูอ้อย
เออคน คนคนใกล้แม่ครูไอ้ก็สนับสนุน
สนับสนุน
แต่ว่าคนใกล้ตัวอาตอนแรกๆบอกว่าเอ๊ะทำไมพอใส่แล้วมันยิ่งเงิบ
อืม
เอาคุณก็ฟันมันเงิบอยู่แล้วแล้วไปใส่ตัวแรกมันก็ยังยัง
มันก็ดูหนาๆ
แล้วก่อนที่
ยังอยู่
หน่อย
มันจะเข้า
หนา
เออ
ที่
อยู่เดี๋ยวอีก
เออ
นิดหน่อย
สักพักมันก็เข้ามาเอง
อ
เดี๋ยวก็ชินืเดี๋ยวก็
ม
เดี๋ยวก็ชินส่วนคนที่บางคนอาแนะนำว่าใครที่กำลังถูกถูกบอกว่าต้องผ่าตัดขากรรไกรอย่างเดียวนะคะลองมาปรึกษาที่นี่ดูเพราะว่าการผ่าตัดขากรรไกรบางทีมันก็มีผลอะไรเยอะแยะแต่ถ้าเป็นเคสที่หนักจริงๆแล้วต้องผ่าขากรรไกรจริงๆที่นี่ก็มีอาจารย์หมอที่เก่งด้าน
เออ
อือหือ
ผ่าตัดขากรรไกร
ก็สามารถทำได้
กล้ากล้ายืนยันอีกหนึ่งคนว่าที่นี่เป็นการถอนฟันแล้วไม่เจ็บเลย
มากๆเชี่ยวชาญมาก อืม
อืม
นี่ปกติเป็นคนกลัวมากเรื่องการถอนฟันแต่ที่นี่แล้วแบบว่าปลอดภัยไม่เจ็บจริงครับ
แจ็คของกี่ซี่
ผ่าฟันคุดด้วย
ของผมเนี่ยฟันคุดเนี่ยสองซี่ข้างในฮะ
อืม
อ้าย
ผ่าฟันคุดก็ดีที่นี่นะเออหมอแอนอาบอกว่าหมอแอนอาอยากลง Facebook มากเลยว่าหมอแอนอ่ะผ่าฟันคุดอาไม่เจ็บเลย
เลิศ
คุณหมอบอกว่าอย่าลงค่ะเดี๋ยวคนมากันเยอะอ้าวว่าเดี๋ยวหมอเหนื่อย
อ้าว หมอแอร์
แล้วหมอสวยด้วยหมอสวยหล่อ
หมอสวยหมอ
เหรอ
เออจริงๆหมอสวย
หล่อที่นี่
โอ้ดีขอชื่ออีกทีได้ไหมชื่ออีกที
หมอสวย
ทองหล่อ Dental Hospital นะ
โอ้แต่
อ่
คะซอย
ต้องไป
า
ทองหล่อไปสิ
กันเยอะ
ท่อฮอต
ไปสิอืม
ๆอืม
โอเค
ซึ่งหมอแต่ละที่เขาก็มีเทคนิคที่แตกต่างกันในการดูความงาม
ค่ะ
จริง
หมอที่นี่มีสายตาที่แบบดูว่าอะไรคืองามที่สุดเพราะว่าไม่ใช่ว่าเครื่องจัดฟันเนี่ยคอมพิวเตอร์มันจัดอย่างเดียวแต่ว่าคุณหมอเป็นคนสั่งด้วยว่า
จ้ะ
อืม
ต้องการให้รูปฟันรูปปากเป็นแบบไหน
โอ้
ค่ะใครอยากสวยขึ้นแบบนี้รีบไปเลยนะคะ
ต้องไปเพราะว่าเคสที่สาหัสแต่มีอยู่สองเคสด้วยกันแล้วที่สามารถที่จะทำให้สวยและหล่อได้
อย่างนี้นักคอมชวนชื่นก็ทำได้แล้วเนี่ยถ้าอาตุ๋ยได้แล้วเนี่ย
ใครก็ได้อายุถึงเจ็ดสิบนะที่
ได้
เออนักคอม
อเมริกาเขาทำกันอืม
ได้เดี๋ยว
เลิศ
จ้ะ
ลองชวนเขาดูครับ
นะโอเคค่ะวันนี้ขอบคุณอาตุย
อ๋อ
ให้เดนลาเลยเหรอสวัสดี
นะคะขอบคุณ
ขอบคุณนะ
ค่ะ
ค่ะ
คะขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เดียนลาเลยเดียนอยากอยู่ไหมล่ะครับเดียน
แหมอยากจะอยู่ต่อด้วยเลย
ตื่นมาคุย